อ่ะยามเย็นเหมือนเดิมเจอเบิร์ดเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ นำ LS 125 ตัว R นะครับคันนี้เป็นตัว R นะครับนำมาทำการรีวิวให้ดูเลยนะครับว่าคันนี้เจ้าของตกแต่งมาเยอะพอสมควรนะผมพูดว่าเยอะเลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ย ดูนะครับการตกแต่งของเจ้าของนะฮะ โอ้ถือว่าแบบว่า ไม่น่าเกลียดเลยนะครับของตรงของแต่งปงปั๊มอะไรนี่เจ้าของเขาไล่มาใหม่หมดเลยนะครับ คัน ดูนะครับเนี่ยฮะลงล้อนะครับปงปั๊มนะฮะไล่มาใหม่หมดเลยนะครับหม้อน้ำนะครับเสื้อ LS นะครับ เจ้าของเขาขายเพราะว่าแฟนเขา ติดไอ้แฟนเขาตกงานนะเขาก็จำใจขายนะฮะไม่เชื่อถามบอยนะฮะบอยเป็นคนยกขึ้นมานะฮะ สำหรับคันนี้นะครับตกแต่งเยอะอย่างที่บอกนะฮะคาบูเคนะฮะนะครับเป็นใส่ปลั๊กไฟ2ปลั๊กมานะครับเป็นชุดเดิมนะฮะโครงทำสีมาหมดแล้วนะครับ ไอ ขาดึงดัมนะครับอาร์มเนียมนะครับโอ้โหแข็งปักเลยฮะตัวนี้นะครับอาร์มตัวนี้แล้วก็ท่อนะฮะเป็นของพี่วิทย์เทียนดัดนะฮะ นะครับ โอ้โห จำเลยครับชุดทรงชุดสีสวยครับ พี่เขาตกแต่งมาแบบแนวซิ่งนะฮะอันนี้คือถังออโต้ลูปนะครับถังออโต้ลูปนะครับไม่ใช่ถังอะไรนะฮะเป็นถังไม่ใช่ถังนงถังน็อตนะว่าขับรอบไปปลายแล้วยิงไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นถังออโต้ลูปนะครับ นะครับ นี่นะครับ โด่งดำมาหมดแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับโยงยาวนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับคันกงคันเกียร์นะครับ อาร์ม นะครับหม้อหนมหม้อน้ำอ่ะเดี๋ยวนี้ ท่านไหนครับท่านไหนที่จะทำการรีวิวอ่ะ เหมือนเดิมครับหมี นะครับ รีวิวให้นะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับสตาร์ททีเดียวติดหมีเปิดไฟซ้ายมือด้วยนะครับไป นั่นแหละไฟหน้า โอเค ไปแล้วครับ สำหรับคันนี้ ไม่รู้ว่ารถลูกอะไรนะครับเพราะว่า ผม ไม่ได้ถามพี่เขาฮะลืมนะครับ ไม่ได้ว่าลูกอะไรเลยนะครับ แนวซิ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับแนวซิ่งหน่อย นะครับ เอกสารพร้อมไปโอนได้เลยนะฮะรู้สึกว่าบัตรประชาชนเจ้าของนะฮะ เขาจะเป็นบัตรตลอดชีพนะฮะโอนตอนไหนก็ได้นะฮะ โอนตอนไหนก็ได้นะครับ เอาละหมี กัด นี่นะครับ มีรถหลังครับ นี่นะครับ slow slow เลยครับนี่โหสวยนะฮะ สำหรับคันนี้สวยนะผมบอกตรงฮะ ได้ไปนี่ครอบครองคุ้มนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ป้ายมีครับป้ายมีนะครับป้ายทะเบียนมี ได้ไปคุ้มเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ นี่ ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้หมีตรงนี้ก็ได้หมีตรงเนี้ย โอเค นี่มันไอเขตนี่หว่า นี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่แจ่มๆเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเลยนะครับสำหรับคันนี้ โอ้โห ท่านใดที่ได้ไปนะครับคุ้มเลยนะฮะ คุ้มเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ ดูฟังเสียงเครื่องครับ ไม่มีอะไรดังเลยนะครับ นี่ท่านใดชื่นชอบนะครับ ติดต่อเบิร์ดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ